Just bounce to this.
ก็สวัสดีครับผมพบกับ mr kaitune 702 Channel ยอสนันนะครับเกมของผมยินดีอีกทีหนึ่งย่าวู้วันนี้อยู่กับเกม Painkiller ฆ่าแม่งให้เยอะๆครับผม นี่คือสัปดาห์ part สุดท้ายครับผมโอเค เฮ้อย่าลืมแชร์และกด Subscribe ครับผม เพื่อจะได้มีกำลังใจครับผมโอ้อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะส่งใต้ข้างล่างคลิปนี่ไอ้ว่าไอ้เขาเรียกว่า description เดี๋ยวผมจะส่งช่อง channel เพื่อนผมอีกคนหนึ่งคุณซิมเขากลับมาอีกทีนึงแล้วครับผม โอเค ไม่ให้เสียเวลามากไปดูกันดีกว่าครับผม Let's go วันนี้แม่งต้องไอ้นี่โอเค โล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  รังแกกูเยอะใช่ไหม รังแกกูเยอะใช่ไหม ตัวนี้แพ้ลูกโป่งครับผมตัวนี้มันจะแพ้ลูกโป่ง มันเป็นมนุษย์น้ำมันเป็นเผ่าพันธุ์เคนต่ำ สัตว์ชั้นสูงครับผมสัตว์ชั้นสูง ที่เผ่าปรปของเรา แม่งรังเกียจ เผ่ามนุษย์น้ำมนุษย์น้ำ นี่คือเผ่าเคนต่ำครับผมเคนต่ำชั้นสูง แม่งแข็งแกร่งมาก ใครเป็นปฏิบัติพี่รุ่นพี่กูมันต้องโดนดีอย่างไอตัวนี้ เข็ดแขนเข็ดแขน เฮ้ยมนุษย์น้ำมนุษย์นั้นใช้ก้อนขี้มหัศจรรย์ มาตบตีแล้ว ไอ้เหี้ย มนุษย์น้ำก้อนขี้มหัศจรรย์ นี่ เรียบร้อยเอาละ โอ้ยเคนต่ำบัตเตอร์โอ้เคนต่ำบัตเตอร์ ตาย นี่ไงยิง ตายเฮ้อฮ่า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  บ้าครั้งบ้าครั้งบ้าครั้งปล่อยกระสุนจะบ้าครั้ง โอเค โอ้โหก้อนขี้มันตันก้อนขี้มันตัน นี่ ก็กีมาซัน โอ้เกนต่ำบัตเตอร์ บอเช้าโอ้โห เกนต่ำเกนต่ำเหรอ เกนต่ำเหรอ มึงต้องหายไปซะ หายไปจากโลกไปซะ เรียบร้อย ฮ่าฮ่า ตายไส้เคนต่ำ เย้ มนุษย์น้ำไปเรียบร้อยแล้วครับผมเผ่าพันธุ์เคนต่ำ <laughs> โอเคครับผมอันนี้ขอตัดช่วงการจิน เงียบครับผม
Is that blood?
อ้อเลือดออกอยู่นี่นา
โอเคกูสบายดี
Yeah, but I'm fine.
บอกว่ากูสบายด
I said I'm fine.
โอีเค
Okay, okay.
อีดอก ขอเอาแผน
Let me see the scroll again.
ที่มาหน่อยดิ เราต้องรีบไป
The troops are on the move from here, but I can't determine where they've gone.
แล้ว ไอ้พวกกาก มันเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ก่อนที่พวกมัน
They've definitely moved north, but I'm not sure where exactly.
จะหายไป
โอเคฉันจะลองหาทาง
Okay, I think I know someone who can help.
ดูแล้วกัน
นี่มึงพากูมาที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวมึงรู้
หรือว่ามึงจะมาข่มขืนกู
คนอย่างกูจะหลอกมึงนี่นะไอ้ชะนีเอ้ย
เอ๊ะสถานที่เปลี่ยวแบบนี้ หรือว่า
พ่อมึงเถอะ วางแป๊บ เด็กส่งพิซซ่าครับลุงไม่ต้องการพิซซ่า ใครวะกูเองแดเนียล
It's Daniel.
อีฟนี่คือแดเนียล
Eve, this is Asmodeus.
แดเนียล
Asmodeus,
นี่คืออีฟ
Eve.
อีดอก
Daniel,
นั่นปีศาจนะ
he's a demon.
ออกกันเถอะที่รัก
Let's get out of here.
It's okay, I know him.
ไม่ต้องกลัว กูรู้เขาเป็นเพื่อนกูขอบใจนะมึงกูเลยเหรอเขาโอเคดีเขา
He's a friend. Hey, thanks, Daniel. Look, it's okay.
รู้จักพวกนาย
He'll know where the generals are hiding.
พลสูงอยู่แล้ว
แล้วเขารู้เรื่องเราเยอะขนาดไหน
So, how exactly do you two know each other?
ล่ะ
ก่อนอื่นนะฉันเจอแด
A while back, I heard what sounded like an unusually fierce battle just outside of this building.
เนียลใน สภาพต่อสู้กับ monster อย่างเมามัน อยู่นะ เอื้อ ควยควยควย แดกไอ้นี่ซะ แดเนียล ได้รอดชีวิตและสามารถ
Daniel managed to survive, but was severely injured.
กำจัดปีศาจผู้นั้น ได้ แต่พวกมัน ก็ทิ้งบาดแผลเอา
Impressed that he had the skills and strength to defeat four demons at once, I decided to help him recover.
ไว้จนมาถึงปัจจุบัน
แต่มึงก็เป็นปีศาจนะแล้วจะเชื่อใจ
You're a demon. Why didn't you just finish him off?
ได้ยังไง
มันก็ จริงอยู่
I am a demon, yes, but I'm not like the others.
แต่ว่าฉันไม่ใช่ พวกโกหกนะ ร่างของฉันก็แค่
I didn't come here to hunt human souls like wild animals.
ตดตาวิญญาณให้นั่นเอง
I came here to escape from below.
ถ้ากู แหกกฎไปกูก็โดนสวนละสิ นี่ คือสิ่งที่ฉัน
I did so long ago
ทำได้มากที่สุดแล้ว ล่ะ
and have been in hiding and waiting ever since. Wait,
ทำไมถึงมีนางฟ้าอยู่ที่ได้
you're not the Eve, are you?
อีฟนี่เธอเป็นนางฟ้าเหรอเนี่ย
The Eve? You never told me that.
It isn't something I enjoy speaking of.
มัน คงเป็นเรื่องที่พูดยากนะ
เดี๋ยวทำไมถึงมึงไม่อยู่สวรรค์ล่ะฮะ
Wait, why are you here then? Where's Adam?
Ugh.
โอ้แดเนียลต้องการ
So, Daniel,
ให้ตาช่วยอะไรหรอ
what can I help you with?
พวกเราหลักจะรู้เหมือนกันว่า
We need help locating Lucifer's armies and the other generals.
ตัวหัวหน้ามันทำอะไรกันอยู่
ลูซิเฟอร์ น่ะเขาเตรียมพร้อมกำลังมา
Lucifer has been sneaking his vast horde of minions into this world for a long time,
นานแล้ว แถมพร้อมที่จะ
strategically positioning them for an assault on heaven.
ก่อสงครามบนสวรรค์อีกแล้วด้วย เราจะรีบโจมตี
We have reason to believe that he is planning on attacking soon, and we've got to destroy the generals before they can organize their forces.
มันก่อนที่จะมันถล่ม ทั้งหมด
ดูท่า ว่าจะหนักเกินไป
I'm having an hard time acting against my own kind.
สำหรับฉันนะ แต่ ลุงรู้จักที่นี่หรือเปล่า
We know they were here, but we think they've moved somewhere in the north.
หมายถึงสถานที่ น่ะ
Yeah,
ใช่ลุง รู้ดี
they moved here, near the train station.
แหล่ง ซ่อนสุ่มชัดๆแล้วเรา
See?
จะยังไงต่อดีล่ะ
I told you he'd know where they are. Thank you, my friend.
ขอบคุณ ครับคุณลุงแล้ว ค่อยเจอกัน
I'll see you again soon.
เรารู้มาว่า
I might know of someone who has more information.
พอแล้วรีบออกไปกันเถอะ
I want to check it out.
ถ้าตัวนายยังไหวอยู่นะก็ กำจัดพวกมันให้หมดเลย
From what I've seen, you can probably handle this on your own. I'll meet up with you as soon as I can.
โอเค เฮ้ยอาจจะมีเสียงพี่หรือเสียงอะไรอื่นอะไรต้องออกไปด้วยแต่ว่ามันอยู่ในช่วงไอ้นี่ครับผมต้องขอไปอย่างยาว <laughs> ครับผม โอเค เมื่อกี้ผมไปฟังไอ้นี่นะคือตัวเราเหมือนได้รับปัจเจกจากมนุษย์น้ำครับผมและอีฟก็มาช่วยเหลือแต่ว่าเราก็ช่างแม่ง แล้วก็ให้เราไปที่เมืองล้างแห่งหนึ่งครับผม ซึ่งมีปีศาจตัวชื่อเซเรมอนอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งก็ความรู้จักกันซึ่งอีฟก็ไม่ค่อยแน่ใจกับปีศาจ ไม่ค่อยแน่ใจกับปีศาจซึ่งจะหาวิธีการกำจัดหัวหน้าครับผมหรือการเดียนต่างๆการเดียนควบคุมนรกประมาณนี้ หรือปีศาจประมาณนี้ครับผมซึ่งก็เลยทำให้เราต้องไปขอความช่วยเหลือของคุณลุงพี่แกครับผม ก็เนี่ยคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ครับผม นี่คือฉากที่3ครับผม Train Station สถานีรถไฟหัวลำโพง หัวลำโพงกันเลยเดียว โอเค อันนี้เป็นน่าจะเป็นของสัปดาห์หน้าครับผมโอเค เฮ้ save เอาไว้ครับผม save กูไม่มีวันใส่ซ้ำหรอก แม่งปล่อยไว้แบบนี้แหละโอเคครับผม น้ำขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้า กับด่าน T-Station หรือสถานีรถลำโพงสถานีรถไฟลำโพงครับผมโอเคหัวลำโพง เพราะฉะนั้นแล้วค่อยเจอกันครับผม bye bye ครับผมเย้วู้เราลืมแชร์คลิปนะครับผมโอเค bye Steam และ YouTube ชื่อ mr ตุน702 Channel นะครับผม วู้